สวัสดีครับ สวดมนต์ภาค 2 ครั้งที่ 19 บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัมปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave bhikkhū ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีตัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริเจยันติเม ภิกขเว <coughs> บุพเพ อนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง ติเม ภิกขเว บุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวะกิวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ อิวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุ วิสุทธังอโหสิ เนวทาวหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพลัมมเกสสมณพรัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพลัมมเกสสมณพรัมมนิยา ปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิงญาณัญจะปนัตเมทัสสนังอุทปาทิ ออุปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตติฐานิปุนัพพโวติ อิทัมมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปานะเวย การนัสมิง ปัญญมาเน อายัสสมโตโกตัญญสสะวิระชังวิตมัลลังธัมมจักขุง อุทปาทิยัง กันจิสมุทยธัมมังสัพพังตังนิโรธธัมมติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตะเน มิค ทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปวัตติยังสมณะเนวะพรัมมะเนวะวาทา เวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิน ติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตตวา จตุมหาราชิกาเทวะสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตตวา ตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมณเนนะวาพรัมมเนนะวาเทเว นะ วามรณะวาพรัมมุนาวาเกนิจิวาโลกัสสมิติอิติหะเตนะขะเนนะ เตนะมหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธอัพพุคัตคัญฉิอายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกาธาตุ สังกัปปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ สัมปะมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติอิหัง อายสมะโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโย เตวะนามังอโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 10 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเหหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติจังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยพาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขกตังโลกัสสาหติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปเสสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริจาหูปัสสะมะนัง ธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง พหุเนยัง สังคเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวูปเสเมนตุเต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธา เจตวามรังสวาหะนัง จตุสัจจะสพังระสัง เยปิวิสุงนราสภา ทหันกราทโยพุทธา อัตถวีสตินยากะ สัพเพปฏิติตาไมหัง มัตตะเกเต มุนิสราสีเส ปฏิติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธ สารีพุทโธจะทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง มุขลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวาตโสตะเก เกสโต ปิติภาคัสมิง สุริโยวปภังกะโร นิสันโน สิริสัมปันโน โสภิโต วินุปุงขโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากะโร บุญโน อังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัจจะ อิเมชาตา นเลเตติละกะมะมะ เสสาสีตะมหาเถรา วิชิตา ชินสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตา ศิลเตเชนะ อังคมังเคสุสัตถิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตาสุตตะกัง ทะสังฆังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริทัจจะ อายานะ ติยะสุตตะ ถัง อากาเสจะทนังอาสิ เสสาปกาสันติตา ชินา นานาวสังยุตตา สัตตปการลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พหิรัตถตุปัฏฐวา อเสสา วินยังยันตุ อนันตชินเตสสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัญชรมัจฉันหิ วิหรันติ มหิทะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชุติปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัจฉเรติ บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุปิติสัพพรัตติง โครัมปนาภวกมัคขมทัตถยักขัน ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาคาคิริงกชวรังอติมัตถภูตัง ทาวันคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัตขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานะคัตถมุชรังอิวิคัปปินียา จินจายทุกขวจนังชนะกายมันเช สันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาจเกตุง วาทาพิโรปิธรรมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันตปุชคังวิพุทังมหิทธิง พุตเตนะเทระปุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิปุชเคนะสุทันตอัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภิกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิยเมนะระโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังอวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเก Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บทที่ 15 ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe <coughs> rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā.
บทที่ 16 เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทที่ 17 สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พลัง เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ